ใครชอบกินลาบหมูคั่วต้องดูคลิปนี้ให้จบเนอวันนี้ผมจะแยะลาบหมูคั่วพริกลาบเหนือหน่อและก็เจียวหอมใส่เฮียมาดูวิธีขั้นตอนการทำดีกว่าลาบกันเนาะ
ลาบหมูเมืองสูตรนี่ใส่เลือดลงไปลาบกับจิ้นหมูครับลาบดังๆกะลองบานไปเลย
นี่ลาบหมูผมจะใส่เลือดหมูลงไปเหียน้อยหนึ่งนะครับผมลาบให้มันเข้าเนื้อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปโซะพริกลาบแล้วก็ซอยเครื่องในใส่ครับผม
เอาเครื่องในหมูมาต้มให้สุกในน้ำเดือด ไหว้หลังมาลาบหมูต่อลาบหมูเมืองสูตรผมจะใส่เลือดสดลงไปกำน้อยกำน้อยนะครับผมเครื่องในสุกก็ตักลงมาซอยบางๆพอดีกำครับผม
นี่พอต้มเครื่องในหมูเสร็จแล้วเนี่ยว่าจะเป็นตับเป็นไส้เป็นแม่มเนาะเขาก็เอามาซอย
จากนั้นเฮาก็ตักหนังหมูที่สุกมาเพียมันออก
นี่จะฮือล้ำเขาจะใส่หนังหมูด้วยนะครับผมนี่
แล้วก็ซอยบางๆติดมันเหี่ยน้อยเน้อลำดีแล้วก็เอาหอมแดงเจียวหอมเตรียมจ่าวใส่ถ้วยเตรียมรอเลยครับผมพริกลาบเหนือตำเมืองเมืองใส่มะแขวนนักน้อยเน้อมันหอมดีครับผมผักไฟหอมด่วนผักป้อมต้นหอมล่างรอเลยลาบหมูเมืองเครื่องลาบแน่นๆตึงเครื่องในแล้วก็จิ้นลาบตัวเน้อซอยผักไฟหอมด่วนผักป้อมต้นหอม
ขั้นตอนนี้เขามาโซะลาบกันดีกว่าเนาะโซะลาบหมู
เตาไฟฮ้อนเขาก็ตั้งหม้อขางใส่น้ำมันแล้วก็ตื้อพริกลาบเทลงไปเจ้าเลยครับผมผัดพริกลาบกับน้ำมันหอมๆจนพริกบอกว่าปีเอาน้ำแต้วได้ละบอ <laughs> จากนั้นก็คนๆหมุนๆจนพริกเข้ากันครับผมได้เวลาสลาโซะลาบแล้วครับผมจิ้นลาบเครื่องในใส่ลงไปพริกลาบเคาะลงมาอีลาเหยหนังหมูซอยละเอียดจากนั้นเนี่ยก็คนๆเนียนๆฮื้อพริกลาบเข้ากันเลยหอมเตี้ยมจาวหอมแดงเจียวขาดสักไคร้เจียวเพราะว่าขี้ข้านไปเอาติกอดปุ่น <laughs> ผักใส่ลาบจ้ากำผุยลงไปเลยกินผักใส่ลาบผสมกับพริกลาบหอมขนาดนะครับผมปรุงรสผงนัวเกลือแล้วก็คนให้เข้ากันแหมรอบนี่
หอม จากนี้เนี่ยเขาก็จะไปคั่วนะครับจะมากินดิบนะครับเอาไปคั่วหอมๆนะครับคั่วบนกระทะตีเขาคั่วพริกลาบตะกี้เขาจะมาล่างเปลือกเอาไปสูนกันเนาะ
ลาบหมูเมืองลาบคั่วซุกงดกินดิบเน้อหูดับนะจ๊ะ
นี่ลาบ หอมมาก
กำกินเมืองของปีๆหลายๆคนครับผมติมักครับ
รสชาติลงตัวมากหอมพริกลาบเหนือสุดๆเพราะว่ามีกลิ่นบะแขวนกินกับข้าวอุ่นฮ้อนๆกับผักกับลาบหม้อๆปะสุกแล้วครับ มา เฮามากินกันเลยดีกว่า
กินกับผักกับลาบพื้นเมืองบ้านเฮา กินดีมีประโยชน์จ้า
แถมหนึ่งเมนูนะฮะสำหรับลาบหมูคั่วกินกับผักกับลาบหนักๆลาบหมูใส่เครื่องในหนักๆนะครับผมคงเป็นเมนูในใจของใครหลายๆคนนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอกินลาบเหนือต่อเนื่อง